ว่าคือนี่ล่ะมักความกตัญญู ความขยันอดทนมุมานะพยายามเนาะหายากหายาก หายาก คือมักเด็กแบบนี้อยู่แล้วแล้วมันแบบว่าเป็นแบบอย่างที่ดี
สวัสดีค่ะพี่น้อง FC ของอีหลาอุ๋งอิ๋งและก็ทุกท่านที่ได้เข้ามารับชมคลิปนี้ค่ะพี่น้อง เมื่อเร็วๆนี้เนาะค่ะอีหลาอุ๋งอิ๋งก็ได้โพสต์ในเพจส่วนตัวของเจ้าของ ที่เป็นข้อความที่ยาวมากเลยค่ะพี่น้องได้โพสต์ถึงหลายๆคนเนาะค่ะที่ได้ให้โอกาสเด็กน้อยคนหนึ่งได้เข้ามาอยู่ในสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะพี่น้องหลายๆคนก็อาจจะได้อ่านไปแล้วเนาะค่ะสำหรับผู้ที่ยังบ่ได้อ่านค่ะป้าแขกจะขอสรุปให้ฟังสั้นๆเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็คืออีหลาก็ได้โพสต์ออกมาว่าอีหลาบ่ลืมว่าอีหลามาจากไสเนาะค่ะอีหลาเป็นไผมาจากไสอีหลาบ่ลืมค่ะพี่น้องแล้วก็อีหลาก็ขอบคุณผู้สร้างและให้โอกาสเด็กน้อยคนหนึ่งได้เข้ามาทำงานในสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะค่ะอีหลาได้ขอบคุณพ่อโจขอบคุณแม่นุชขอบคุณย่าสุภาพขอบคุณลุงอำนาจขอบคุณพ่อนนท์แม่บีค่ะพี่น้อง นอกจากนั้นอีหลาก็ยังได้ขอบคุณทุกๆคนในวงเนาะค่ะขอบคุณทุกส่วนในวงเลยค่ะถ้าบ่มีส่วนใดส่วนหนึ่งของวงเนาะค่ะพี่น้องอีหลาก็บอกว่าก็จะบ่มีโชว์สวยๆงามๆมาให้พ่อๆแม่ๆ FC ได้เบิ่งค่ะ นอกจากนั้นเนาะค่ะอีหลาก็ยังได้ กล่าวถึงพ่อๆแม่ๆ FC เนาะค่ะอีหลาก็ได้ขอบคุณพ่อๆแม่ๆ FC ทุกคนค่ะพี่น้องพ่อๆแม่ๆ FC แล้วก็บ้านฮักทุกหลังที่ได้อยู่เคียงข้างอีหลามาตลอดคอย support อีหลามาตลอดเนาะค่ะเฮ็ดให้เด็กน้อยคนหนึ่งเดินตามฝันของเจ้าของได้ค่ะพี่น้องอีหลาบอกว่ามีบ้านมีรถมีที่ค่ะมีเงินเป็นของเจ้าของเนาะค่ะก็ย้อนพ่อๆแม่ๆ FC ย้อนพ่อๆแม่ๆทุกคนย้อนพ่อๆแม่ๆจากบ้านฮักทุกหลังเนาะค่ะที่คอย support เด็กน้อยคนหนึ่งมาค่ะพี่น้องและอีหลาก็ยังบอกว่า อีหลาให้สัญญาเนาะค่ะอีหลาให้สัญญาว่าหนูจะสร้างรอยยิ้มสร้างเสียงหัวเราะและคอยฝึกฝนในสิ่งที่หนูบ่เก่งคอยฝึกซ้อมและสร้างรอยยิ้มให้พ่อๆแม่ๆ FC แบบนี้ตลอดไปค่ะอันนี้ก็คือคำสัญญาของลูกสาวเนาะค่ะซึ่งอีหลาก็ได้เว้าออกมาจากใจนะคะตั้งแต่มื้อแรกจนถึงมื้อนี้เนาะค่ะสิ่งที่อีหลาเว้ามาอีหลาก็เฮ็ดอยู่ทุกมื้อค่ะอย่างซ้อมนะคะพี่น้องอย่างซ้อมอย่างฝึกฝนเจ้าของพวกเฮาก็เห็นเนาะค่ะอีหลาก็ซ้อมอยู่ตลอดเวลาค่ะแล้วก็มีแกะเพลงใหม่ๆมาให้พ่อๆแม่ๆฟังอยู่เกือบทุกเวทีเลยเนาะค่ะพี่น้องอันนี้ก็คือความขยันความตั้งใจทำงานของลูกสาวเนาะค่ะก็จะบ่มีงอแง แม้กระทั่งได้ดูแลวงแทนพ่อณขณะที่พ่อยากกับหนังเรื่องคายอ้อเนาะค่ะอีหลาก็เฮ็ดได้ดีค่ะเฮ็ดหน้าที่เจ้าของได้ดีเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะนอกจากนั้นเนาะค่ะ โพสต์นี้ค่ะโพสต์นี้ของอีหลาค่ะพี่น้องพ่อโจก็ได้ไปให้หัวใจน้อยๆกับลูกสาวเนาะค่ะพี่น้องเพราะว่าพ่อโจก็เป็นผู้หนึ่งที่ได้เข้าไปคอมเมนต์นี้นะคะเพราะว่า ในโพสต์ยาวของอีหลานี่เนาะค่ะก็มีพ่อๆแม่ๆ FC เนี่ยล่ะค่ะพี่น้องเขาไปกดไลค์กดหัวใจให้ลูกสาวเป็นหมื่นกว่าครั้งเลยค่ะ นอกจากนั้นก็ยังได้เข้าไปแสดงความคิดเห็นหรือเข้าไปคอมเมนต์นี่เนาะค่ะ เป็นพันกว่าคอมเมนต์เลยค่ะพี่น้องค่ะหนึ่งในนั้นก็คือพ่อโจที่ได้ให้หัวใจน้อยๆกับลูกสาวนี่ล่ะค่ะพี่น้อง นอกจากนั้นก็ยังมีนางเอกอ๋อมแอมเนาะค่ะนางเอกอ๋อมแอมที่เป็นพี่สาวที่น่าฮักของอีหลาเนาะค่ะเพิ่นก็ได้ไปคอมเมนต์ให้น้องสาวว่ารักและเคียงข้าง น้องเสมอกำลังใจเล็กๆอยู่ตรงนี้ คนเก่ง ชื่นชมยินดีกับทุกๆความสำเร็จของเด็กหญิงอุ๋งอิ๋งค่ะนี่ก็คือความน่าฮักของ พี่อ๋อมแอมเนาะค่ะของนางเอกอ๋อมแอม นอกจากนั้นก็ยังมีพ่อๆแม่ๆในวงอีกค่ะพี่น้องพ่อๆแม่ๆในวงก็ค่ะได้เข้าไปคอมเมนต์ในโพสต์ยาวของอีหลาอันนี้ตั้งหลายคนเลยเนาะค่ะ ค่ะนี่ล่ะค่ะความนะคะของอีหลาที่มีเสมอต้นเสมอปลายซึ่งอีหลาก็ได้เขียนลายยาวออกมานี่ก็คือเขียนออกมาจากใจเนาะค่ะความขยันความกตัญญูของอีหลานี่ค่ะเฮ็ดให้หลายๆคนฮักแล้วก็ติดตามค่ะนอกติดตามชื่นชมค่ะมาตลอดก็ญ้อนว่าอีหลาเป็นคนกตัญญูความตรงต่อเวลาความขยันในการทำงาน ความตั้งใจในการทำงานเนาะค่ะ แล้วก็มีแม่ FC คนหนึ่งน่ะค่ะพี่น้องเพิ่นได้เว้าถึงความขยันความอดทนของอีหลาเนี่ยค่ะความกตัญญูของอีหลาซึ่งเพิ่นบอกว่าเป็นตัวอย่างที่ดีของเยาวชนเลยค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเราไปฟังเพิ่นเว้าถึงอีหลาในเรื่องนี้นิดหนึ่งเนาะค่ะ
มาติดตามอีหลาอันใดเอา
ได้มาติดตามอีหลาที่ ผู้ขวางบอกฟังคู่มือคู่มือคู่มือกับเบิงแต่ว่าเฮาเบิงผ่านโซเชียลพวกพี่ๆพวกพี่วูดพวกหยังสิเบิงเบิงเบิงกับมวนน้ำอยู่
เออ ครับ เออ
ยังบ่อิน เออ
ไปพ้ออีหลามื้อแรกอยู่ไส
อยู่สระบุรี
สระบุรีครั้งแรกในชีวิต
ครั้งแรกในชีวิตมากรู้สึกแบบ ขนลุก เฮาก่อนที่เฮาสิบอกว่าเฮามักไผเฮาก็ต้องไปเบิ่งบัดทีนี้เฮาเบิ่งอีหยังดูๆอ่ะตามโซเชียลมันสิเด้งขึ้นเด้งขึ้นแม่นบ่
แม่น
พอมันเด้งขึ้นปุ๊บเฮาก็สิเห็นอีหยังมากมายโอ้ยเด็กคนนี้มหัศจรรย์มากเลยในความรู้สึกเป็นเด็กกตัญญูเป็นเด็กที่ขยันเป็นเด็กที่อดทนเฮ็ดให้เฮาแบบว่าเบิ่งไผเบิ่งหม้องใดมองโซเชียลหม้องใดก็คือแบบฮ้องไห้ตามแล้วก็
อ่า
มักเลยคือแบบมักคือมักเด็กแบบนี้อยู่แล้วมักเด็กกตัญญูมักเด็กแบบได้โอกาสแล้วสร้างโอกาสเฮ็ดโอกาสให้มันดีจังซี้นะ
อ่า ใน
ว่าคือนี่ล่ะมักความกตัญญู ความขยันอดทนมุมานะพยายามเนาะหายากหายาก หายากคือมักเด็กแบบนี้อยู่แล้วแล้วมันแบบว่าเป็นแบบอย่างที่ดีอะไรที่เขาบอกว่าแบบอย่างที่ดีมีค่ากว่าคำสอน
อ่า นั่นแหละ
บางทีสอนอย่างเดียว
เพิ่นก็คือว่า
บางทียังไม่ปฏิบัติมันก็ทำไม่ได้แต่อันนี้เขาไม่ต้องสอนแต่เขาเป็นแบบอย่างที่ดีเออ
เออ แล้วแบบว่าหลังๆเพิ่นก่อนเพิ่นเข้าวงการเนี่ยแบบเขาเอิ้นอิหยังอะที่แบบชีวิตก่อนเข้าวงการเขาเอิ้นอิหยังก็
ชีวิตตอนเขา เราไปตาม ไปตามคลิปเก่าลงคลิปเก่าเออ
บ่ ไปตามเบิ่ง
ค่ะนอกจากนั้นบอสโจเนาะค่ะหรือพ่อโจของอีหลาเนาะค่ะเพิ่นก็ได้โพสต์ในเพจหนุ่มโจยมนินทร์นามวงศาสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะได้โพสต์ถึงลูกสาวเนาะค่ะพี่น้องว่า กว่าจะมาเป็นเพชรเม็ดงามย่อมผ่านการฝึกฝนมานะอดทนกตัญญูรู้คุณ เจียระไนด้วยประสบการณ์ตรง จากเบ้าหลอมเพชรบ้านแพง ทุกวันนี้เจิดจรัสด้วยความสง่างามเปล่งประกายให้คนทั่วโลกได้ยนยิน#เพชรชาวดินอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง พ่อโคตรภูมิใจเลยว่ะอันนี้คือเพิ่นโพสต์ถึงลูกสาวเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ในโพสต์นี้ของเพิ่นก็มีคนไปกดไลค์ให้เกือบหมื่นนะคะพี่น้องได้ไปแสดงความคิดเห็นอีกกับเกือบพันคือกันเนาะค่ะพี่น้องค่ะนี่ล่ะค่ะความกตัญญูความน่าฮักของอีหลาอุ๋งอิ๋งเนาะค่ะพี่น้อง ผู้ที่เพิ่นสร้างมาเพิ่นก็มีความภูมิใจค่ะพี่น้องพ่อพ่อแม่แม่ FC ก็ฮักค่ะฮักเพราะว่าอีหลาเป็นตัวของอีหลาแบบนี้ค่ะบ่ลืมว่าเจ้าของมาจากไผค่ะพี่น้องเฮ็ดตัวเสมอเสมอต้นเสมอปลายเนาะค่ะพี่น้องค่ะ แล้วก็เป็นมีความกตัญญูเนี่ยล่ะค่ะ เป็นสิ่งสำคัญตรงต่อเวลา เป็น ตัวอย่างที่ดีของเยาวชนเลยค่ะ นอกจากเยาวชนแล้วป้าแขกว่าเป็นตัวอย่างที่ดีของทุกๆคนที่ทำงานเลยค่ะ พี่น้อง คนที่บ่มีกำลังใจในการทำงาน ให้เบิ่งอีหลาเด้อค่ะ ให้มาเบิ่งอีหลาค่ะ พี่น้อง อีหลานี่คือตัวอย่างที่ดีของคนทำงานเลย อีหลาทำงานอย่างมีความสุขค่ะพี่น้องพอมาอีหลาก็ไปซอยขายบัตรค่ะ ก่อนหน้านั้นก็ไปซอยในบูธผู้สนับสนุนวงเนาะค่ะ อันนี้คือตัวอย่างของคนทำงานแล้วก็มีความสุขกับการทำงานค่ะพี่น้องบ่มีเกี่ยงงานค่ะได้เฮ็ดงานแล้วอีหลาก็มีความสุข ผู้ใดเมื่อยล้าในการทำงานบ่มีกำลังใจในการทำงาน อยากให้มาเบิ่งอีหลาอุ๋งอิ๋งเป็นตัวอย่างค่ะพี่น้อง ค่ะ อันนี้ก็คือตัวอย่างที่ดีเนาะค่ะของอีหลาอุ๋งอิ๋ง แบบนี้สิบ่ให้พ่อๆแม่ๆ FC ฮักอีหลาได้จังใดเนาะค่ะ ค่ะพี่น้องสำหรับมื้อแลงนี้เนาะค่ะสาวน้อยเพชรบ้านแพง จะได้ไปทำการแสดงอยู่ที่ไทยวัสดุสระบุรีเนาะค่ะ จังหวัดสระบุรี ผู้ใดอยู่ใกล้ก็อย่าลืมไปให้กำลังใจอีหลาอุ๋งอิ๋งแล้วก็ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะ คลิปหน้ามาเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ